นี่ก็ตอน 5:30เย็นได้ครับ อยู่ที่จอร์เจีย เมืองเอเธน พี่สุพิน มาหาญาติแกครับ น้องแกหรือพี่แกผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นั่นนะครับ แล้วก็เลยผมก็เลยขออนุญาตมาเดินเล่นในเมืองดูภาพวิวพวกนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะบรรยายอะไรต่อล่ะ อุณหภูมิสบายๆครับ เย็นกว่าอยู่ฟลอริดา เห็นได้ชัดเลย เขาบอกว่าย่านนี้ก็เป็นย่านไอเอเธน University ที่ คนเยอะที่สุดละ แต่ดูแลสงบดี มาเดินกลางถนนหน่อยหนึ่ง เขาน่าจะทำใหม่อะเนาะ อ่ะ มีช็อปยี่ห้อนี้เหรอแชมเปี้ยน จอร์เจีย รองเท้าครับเป็นร้าน ขายเสื้อผ้านะ แยกเมื่อกี้นะครับเดินมานี่เขาก็เหมือนกับ ปิดให้ เป็นถนนคนเดินเลยเนี่ย รถเข้าไม่ได้ นะครับ แล้วก็ เป็นร้านค้า เป็นร้านค้า อยู่ที่ University of Georgia นะครับ แล้วเราก็จะลองเดินไปลงมหาลัยเขาดูแล้วกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่ มามหาลัย U of Georgia ดูว่ามหาลัยนี้เป็นอย่างไร ดูอย่างนั้นแล้วครับ คนสวยนั่นน่ะ แต่กล้องมองไม่เห็น ดูระยะไกลแล้วกัน โอเค เราพอก่อนดีก่อนนะ นี่ผมก็เดินเข้ามาข้างในของโรงเรียนเลยนะครับ ของมหาลัยเนาะ University of Georgia ลักษณะไม่ใช่แนวกว้าง แต่แนวยาวลึกมาก แล้วก็ลึกเข้าไปได้อีกนะ แล้วลึกอย่างนี้นี่คือผมเดินจากบล็อกเมื่อกี้นะ นี่มา2บล็อกแล้ว ก็กว้างแหละ แต่ก็ลึกมากด้วย โอเค